สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินอยากอ่าน เรื่องเอ่อคู่ชีวิตนะคะ คู่สมรส อ่าก็เลยมาดูที่แอป อี ติปิตกะ ดอท คอม นะคะ ด้านบนตรงนี้ แล้วคีย์คำว่า ในแว่นขยาย คีย์คำว่าหญิงเทวดาเข้าไปนะคะ พระสูตรก็จะขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ แอดมินเปิดพุทธวจนะหมวดธรรมเล่มที่เจ็ด พุทธวจนะฆราวาสชั้นเลิศนะคะ เรื่อง มนุษย์ผีค่ะ มาอ่านกันเลยนะคะ คหบดีและคหปตานีทั้งหลาย การอยู่ร่วมสี่ประการนี้ สี่ประการเป็นอย่างไรเล่าคือ ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผี ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงผี ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา นะคะ อันนี้ข้อหนึ่งผีกับผี สองผีกับเทวดา สามเทวดากับผี อ่า สี่เทวดากับเทวดานะคะ สลับชายหญิงชาย หญิงชายหญิงชายหญิงนะคะ คหบดีและคหปตานีทั้งหลาย ก็ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีอย่างไร สามีในโลกนี้เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จดื่มน้ำเมาหรือสุราและเมรัย ศีลห้านะคะ ผิดศีลห้า อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นคนทุศีลมีบาปกรรม มีใจอันมลทินคือความตระหนี่ครอบงำ ด่าและบริภาษสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือน แม้ภรรยาของเขาก็เป็นผู้มักฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติในกาม คือทุศีลเหมือนกัน มีบาปธรรม มีใจอัน หน้าถัดไปนะคะ เป็นมลทินคือความตระหนี่ครอบงำด่าและบริภาษสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือน ท่านบอกว่านี่คือชายผีอยู่ร่วมกับหญิงผีนะคะ ต่อไปประเภทที่สอง ชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาเป็นอย่างไร สามีก็ทำบาปกรรมเหมือนกรณีแรกนะคะ แต่ภรรยาเป็น หญิง เทวดานะคะ คือส่วนภรรยาของเขาเป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ จากการลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดเท็จดื่มน้ำเมา ก็คือไม่ผิดศีลห้านะคะ และไม่ด่าบริภาษสมณพราหมณ์ อันนี้คือหญิงเทวดา ส่วนชายผีอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาเป็นอย่างไร ก็มาดูกันเลยหน้าแปดสิบแปดนะคะ ก็กรณีเหมือนกัน ก็คือผิดศีลห้านั่นเอง และ ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา ก็คือเป็นผู้ที่งดเว้น จากการทำผิดศีลห้า ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา อย่างนี้แล ชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดาก็คือสามีในโลกนี้เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ไม่ด่าบริภาษสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือนแม้ภรรยาของเขาก็เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนะคะศีลห้า และไม่ด่าบริภาษสมณพราหมณ์อยู่ครองเรือนอันนี้คือชายเทวดาอยู่ร่วมกับหญิงเทวดา ท่านก็บอกว่าการอยู่ร่วมสี่ประเภทอย่างนี้แหละภรรยาและสามีทั้งสองเป็นผู้ทุศีลเป็นคนตระหนี่มักด่าว่าสมณพราหมณ์ ชื่อว่าเป็นผีมาอยู่ร่วมกันนะคะ หน้าแปดสิบเก้า สามีเป็นผู้ทุศีลมีความตระหนี่มักด่าว่าสมณพราหมณ์ส่วนภรรยาเป็นผู้มีศีลรู้ความประสงค์ของผู้ขอปราศจากความตระหนี่ภรรยานั้นชื่อว่าเทวดาอยู่ร่วมกับสามีผี สามีเป็นผู้มีศีลรู้ความประสงค์ของผู้ขอปราศจากอันนี้ผลัดกัน สามีเป็นผู้รู้ความส่วนภรรยาเป็นผู้ไม่รู้ความนะคะเป็นผู้ทุศีล แล้วก็ทั้งสองเป็นผู้มีศรัทธารู้ความประสงค์ของผู้ขอมีความสำรวมเป็นอยู่โดยธรรมภรรยาขอบและสามีทั้งสองนั้นเจรจาถ้อยคำที่น่ารักแก่กันและกันโอ้อันนี้สำคัญนะคะ ย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองมากมีความผาสุก ทั้งสองฝ่ายมีศีลเสมอกัน รักใคร่กันมาก ไม่มีใจร้ายต่อกัน ครั้นประพฤติธรรมในโลกนี้แล้วทั้งสองเป็นผู้มีศีลและวัดเสมอกัน ย่อมเป็นผู้เสวยกามารมณ์ ผู้ยังติดอยู่ในกามนะคะเพลิดเพลินบรรเลงใจอยู่ในเทวโลกอืม อันนี้ สามีภรรยาเป็นผู้มีศีลทั้งคู่นะคะ เจรจาถ้อยคำอันน่ารักแก่กันและกันมีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ สิ่งใดมีความเกิดเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา จบค่ะสาธุค่ะสวัสดีค่ะ